แสนดีใจเมื่อได้ใจมาอยู่แล้วนี่ที่ใต้ป่า แม่งามตาได้พระองค์ ปีหน้าผู้ตรงที่3 วันป้าน้องชื่นบานปีหน้าในฤดี ได้ผู้มีมารวมเรียง ปีหน้าเคียงกายตัว แล้วอยากพากลับไปแต่งงาน แล้วนี่การรวมห้อง ถ้าได้แต่งงานและทำการรวมห้อง กายเนื้อทองจะแยกย้าย ให้ผัว จึงลืมอายได้ใจเคียงตัว คืนนี้ดอกบัวของน้องต้องบาน บัวตรองกลางกองน้องกระพอพุ่ม ยกง่ายคนนุ่มน้องนี้ไม่อา ดอกไม้คนนุ่มนะพอพุ่มเริ่มบาน ถึงไม่แต่งงานมันต้องบานแน่นอน ไปไม่ปีกาไปที่ตานียัก ไปไม่ปีกาไปที่ตานียัก คืนนี้งามปักให้รวมเรียงเคียงหมอน พาไปรวมอยู่ณปิดตูลงกลอนถึงเตียงแดดร้อนกันนอนในผีฉันเป็น ข้าวเหนียวข้าวเจ้าและนมข้าวนมว่า จะตักใจจานยกไว้ให้แท้ เตียงแล้วน้องมาตีกรองจันเป็นตั้งพระตั้งเนนมาจันเป็นพร้อมกันอปีกา แล้วบอกว่าดีใจนะ ว่าปีกาน้องนี้ดีใจนะ ที่ได้องค์พระงามพักตร์ มารวมเรียงแล้วเคียงมอง เธอสบายใจ แต่ฉันเองฉันไม่สบายใจเลย นะ แสงอัคคี เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอทำอะไรลงไป ฉันบอกเธอตั้งหลายครั้งว่าฉันมีเมียแล้วฉันมีเมียแล้ว อย่ามายุ่งกับฉัน เธอรู้หรือเปล่าถ้าหากว่าเมียฉันตามมา ถ้าหากว่าบุษบาตามมาแล้วเดือดร้อนแน่
น้องบุษบามาไม่รู้แล้ว ถ้าเจ้าของเล็กกวยมาเนี่ยมั่ว
เจ้าของเล็กกวยมาไม่รู้อย่าให้เจ้าของเคยมา
โอ้ เจ้าเดียวกันเดียว
โอ้จริง ไม่เป็นไรหรอก ถ้าหากว่าเมียพี่ตามมาน้องจะบอกว่าน้องขอแบ่งด้วย
ไม่ได้เลยแหลงแบบนั้น ผัวก่อน ไม่ใช่เคย ถ้าเคยตำน้ำพริกพอได้ไปก็ว่าเอาของมึงสักก้อนก่อน จะไม่ท่านพอได้ว่าไปเอาบ้านกูสักสองปองก่อน นี่ผัวเขาแต่ไม่เปียก
เย็ด
อันว่าผัวใครใครก็รัก เสียทองตาหัวไม่ยอมเสียผัวให้เพื่อน จริงไหมเปียก
เย็ด
แหม ไม่มีขัด
กูนี่แหละฉายา
ฉายาเลย
นายเปียกไม่ขัดคอใคร
โอ้
ขนาดกูอยู่บ้าน กูนั่ง เหลาดำปลา กูนั่งเหลาดำปลาบ้านมาถึง แทงมีดตัดยาง เออ กูว่าครับ
ใช่
ไม่ขัดนี่ บุมันเน็ตแล้วอย่างตาม พอดีกูไปเอาไม้ไผ่พุก มาก่อไฟผิงให้งัว เอามาปลูกกันนะบ่าว กูว่าครับ
ใช่
ไม่ขัดคอใคร ไอ้บ่าวนู้นมันรู้ว่ากูฉายานายเปียกไม่ขัดคอใคร มันนี่ลองภูมิตา มาถึงถามกูจริงกันนะบ่าว แจ้งว่าเมียเติ้นเพื่อนน้องกันทั้งบ้าน
ทีนี้ขัด
ไม่ขัด กูว่าเออจริงอะไร แล้วมึงอยู่พรือแกไม่ได้สักทีทีอะ
เจ้าชาย เจ้าชายครับ
เอ๊ะ เสียงพี่หนุ่ยนี่ เจ้าชาย เจ้าชายอยู่ไหน ฮะ นั่นเสียงบุษบาก็มาด้วย โอ้
น้องบุษบามาแล้ว น้องบุษบามาแล้ว เจ้าของขีดไฟมาแล้ว มาแล้ว เจ้าของขีดไฟมาแล้ว ก็มาลักเท้าแล้วก็ลักแข้งไข่ น้อย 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 ไอ้พ่อกูเก๊โป้งก็ ไอ้ขึ้นไปดงแงงเลย จริงกูใจไม่ดีอยู่
เจ้าชาย บุษบาพี่อยู่ทางนี้จ้ะ ฮะ เจ้าชายมาอยู่ตรงนี้เอง ฮะ และผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร คือเรื่องราวมันเป็นเช่นนี้ เช่นนี้จ้ะ ฮะ เจ้าชายหลีกเดี๋ยวนี้ เธอจะบ้าได้ยังไง เธอรู้หรือเปล่าว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว และเธอจับเขามาทำไมอะ จับมาทำผัวมั้ง หน้าด้าน คิดจะแย่งผัวคนอื่น ก็ผัวฉันเหมือนกัน เธอรู้หรือเปล่า ว่าขณะนี้เรามีท้องกันแล้วด้วย มีท้อง หน้าด้านที่สุด
มาแล้ว เจ้าชายครับ
อะไรพี่นุ้ย
เจ้าชายเห็นเหล็กไฟผมมั่งเหรอ
ไม่เห็นน่ะ
โบอยู่ที่นี่ทั้งเปิ้นทั้งเพเคยเห็นเหล็กไฟเรามั่ง พอดีเหล็กไฟต้นเด็กหยิบมา อย่าเที่ยวถือมัน เด็กแต่หยิบเหล็กไฟต้นมา มันจะมันไก่ใบ มันใบนี่
แม่ แบะ แบะ แบะ
อ๋อ มันใบเออ ครับ แม่มึง อ๋อ กูเดี๋ยวแต่เดี๋ยว ไอ้วัวกวกกันขี้ออกนะ ไอ้ตัวเอาเหล็กไฟกูเข้ามานี่ เย็ดพ่อมัดลักของข้าราชการ เข้ามา ผม ไม่ต้องผมนี่ มานี่นี่ เนี่ยพอนี่เต่านี่อัดหลักเล็กไว้ ย้ายขึ้นตึงหลักรถเครื่อง ย้ายขึ้นไปเลย ปล้นรถบัส เนี่ยผมเร็ว เห็นไหมผมเล่นตึงเลยหน้ากูเก้โป้งก็ แต่ว่าผมตรงเนี้ย ผม ติดร่าง แต่ติดร่างอ่ะ กล้า เข้าใจอ่ะ มันดีแก่กว่าผม เอาเล็กไปดอกอันกว่ามึงเอาไปได้ ผมได้พ้นเว้ย
หาว่าฉันแย่งผัว ก็ผัวฉันเหมือนกัน แน่จริง มาตัดสินกันตรงนี้ดีกว่า เจ้าชาย ฉันจะไปสอนให้ผู้หญิงคนนั้นรู้ว่า ผัวใครใครก็ไม่ยอม เจ้าชายตามมานี่
ไปลบมาไป มันเรียกกล้วยแมวหรือ เดี๋ยวเจ้าอ้ำนะ เรียกกล้วยดอก กราดปะเนี่ยมึงนี่ใจกูเกลียด ไม่อ่านเลย ไม่อ่านกูจัดนายเอา เดี๋ยวกูจัดนายเอง เหยียดพองัดหลักเด็กป่ะนี้ จัดการโก้ตัวเดียวใจ เพื่อเบา แกหลักเด็กป่ะนี้ ทำเพื่อดีอะ ไม่ต้องกราด กูมีปืน ยังชั่วจะคิดนั่น ต่อยเลย ไอ้ตัวหลังแล้วกว่านู่นหน่อยก้าวมาดิ กูเคย ถ้ามากูเคย เห็นพอกูมันตอดเกลือ7 เม็ดเลยลูก ไม่กลัว เห็นพอกูเด็กตะล่างพบกันเลย เชื่อได้ไหม ปืนร้อยนะ ปืนแต่ว่า ชาตินี้ต้องลอง ปืนร้อย .357 ปืนจริงแต่ไหม อ๋อ ระดับลูกน้องท่านนายกประสงค์ตื้อปืนพร้อมอยู่ โลมีแต่ไหม เอาปนี้ ว่าถ้าพอยิงโซ่แล้วยังเหลืออย่างน้อย3 นัด ถ้าพอยิงโซ่ต้องคนแล้วเหลือนัดคนเลยโอ้ กูเอาปืนเปล่าแกเดี๋ยวเตือน เราไม่เปล่ากูจะกายนี่กับปืนเปล่าจะแกเดี๋ยวตื้อ มันดูโต๊ะเกินไป ว่าระดับเราจะตื้อปืนเปล่า บอม ถ้ามึงไม่เดือว่าปืนนี่มีลูก กูยิงให้เละก็ได้เอา ร้อย เน็ตแม่ยังตามนัดมึงยิงให้เปิดเลยไม่แต่ยิงกับเปลดได้ทีนี้ นี่กูก็ยืนแบงอยู่กูยัดลูกปืนจ้ำลูกนะ ยิงให้เปิดเลยไม่แล้วจำเปลดได้แล้ว ลืมไป ถึงว่าเป็นปืนเราก็อย่าเข้ามานะ ถึงว่าเป็นปืนเราก็อย่าเข้ามาเด็ดขาด เข้ามาในระยะรัศมี เหตุเพราะกูทิ่มตาบอดแล้ว แม้ปืนเจอมาทิ่มตาเจอ เนี่ยพอกันปืนเจอมาทิ่มตาลบไปเอาราวยางแก่บ้านทักราวว่า ไปหน่อย ไปแล้วโบนูตบชิงพวกกันว่าไปตามมา
เมื่อตั้งตรองมาประสบ